เป็นคู่รักซุปตาร์ตัวท็อปจากฝั่งเกาหลีใต้สำหรับฮยอนบินและซนเยจิน หลังจากทั้งคู่เคยร่วมงานทั้งภาพยนตร์ซีรีส์ก็หลายเรื่อง แต่มาปิ๊งรักและศึกษาดูใจหลังจบซีรีส์ Crash Landing on You ล่าสุดทำเอาฮือฮาไปเมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อฮยอนบินประกาศข่าวดีกำลังจะแต่งงาน โดยโพสต์ข้อความแจ้งข่าวดีนี้ผ่าน Instagram ทางต้นสังกัด ขณะที่ซนเยจินได้เขียนจดหมายถึงแฟนๆ ผ่านทาง Instagram ส่วนตัวของเธอ ซึ่งในเนื้อหาจดหมายประโยคเด็ดฝั่งฮยอนบินเผยว่า ผมตัดสินใจที่จะแต่งงานและเริ่มต้นบทที่ 2 ของชีวิตของผม ผมสัญญากับเธอว่าผมจะทำให้เธอยิ้มอยู่เสมอ และเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ส่วนทางด้านฝั่งซนเยจินเผยว่า ฉันคิดอยู่นานมากเกี่ยวกับวิธีที่จะบอกเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ ฉันพบเจอใครบางคนที่ฉันอยากใช้ชีวิตที่เหลือของฉันด้วยแล้ว ใช่ค่ะ เป็นเขา ทางสำนักข่าว NEWSPLUS ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ